จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาค่ะที่เธอเนี่ยเกิดอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาหลังเกิดเหตุเนี่ยได้พบความผิดปกติเกิดขึ้นมากมายทั้งจากพฤติกรรมแล้วก็การให้สัมภาษณ์รวมไปถึงผู้ที่อยู่บนเรือทั้ง5คนนะคะมันก็แปลกๆโดยหลายฝ่ายค่ะตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นชาวเน็ตเพื่อนแล้วก็บุคคลใกล้ชิดของโมเจ้าหน้าที่กู้ภัยผู้ที่เคยทำงานบนเรือสปีดโบ๊ทผู้สื่อข่าวอดีตนายตำรวจรวมถึงนักวิชาการด้านอาชญาวิทยาโดยทางเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์ค่ะได้มีการออกมารวบรวมข้อที่เป็นพิรุธของคดีนี้เนี่ยได้ทั้งหมดประมาณ47กรณีนะคะ1เลยแตงโมบอกแม่ว่าจะไปถ่ายแบบแต่กระติกบอกแตงโมนัดกินข้าวกับเพื่อน2แตงโมรีบบินกลับจากภูเก็ตมากรุงเทพถ้านัดกินข้าวกับกระติกเนี่ยที่มีเหมือนมีการเจอกันทุกวันอยู่แล้วเนี่ยก็คงไม่น่าจะลงทุนขนาดนั้น3ล่าสุดแม่บอกว่ารู้มาว่าเป็นการรับงานกินข้าวซึ่งเรื่องนี้แตงโมไม่รู้มาก่อน4หลังจากแตงโมตกเรือเพื่อนวนหาเองครึ่งชั่วโมงก่อนจะแจ้งกู้ภัยทั้งที่ระหว่างวนหาก็สามารถโทรแจ้งกู้ภัยได้5พอกู้ภัยมาถึงปุ๊บเพื่อนไม่ให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์ตอนตกเป็นอย่างไรแต่พอถามว่าตกตรงไหนตกตรงไหนเพื่อน3คนชี้กันไปคนละทิศคนละทางเลย6เมื่อเจ้าหน้าที่ถามแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจมาเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่มีการให้ข้อมูลเพียงแต่เขียนชื่อของแตงโมใส่กระดาษแล้วก็ยื่นให้ตำรวจเท่านั้น7ก็คือเพื่อนเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่ากู้ภัยมาช้าจึงช่วยไม่ทันทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยการตามหาล่าช้าเพราะเพื่อนแจ้งกู้ภัยช้าแล้วก็ไม่ให้ข้อมูล8พอกู้ภัยแล้วก็ตำรวจมาทั้ง5คนเนี่ยก็พากันหายหมดเลยทั้งที่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้คนบนเรือจะต้องอยู่รอแล้วก็ช่วยกันค้นหาผู้สูญหาย9กระติกบอกว่าที่มีการรีบออกไปเพราะคิดถึงลูกรีบกลับไปหาลูกแต่ภาพในกล้องวงจรปิดที่ท่าเรือพบว่าฮิปโปแล้วก็โบเนี่ยก็คือโบไทอัมคิงดอมนะคะเป็นพี่น้องกับเบนพริกไทยเป็นแฟนของไฮโซปอหนึ่งในผู้ชายที่นั่งเรือไปด้วยก็มารับไม่รู้ไปไหนเหมือนกันแต่กล้องวงจรปิดตามถนนน่าจะตามได้นะคะ10ก็คือกระติกบอกว่าคิดว่าโมเนี่ยกลับบ้านอาจจะเจอแตงโมเพราะแตงโมอาจจะขึ้นเรือคนอื่นแล้วก็กลับมาที่บ้านแต่แตงโมตกน้ำตอน4 ทุ่มกว่าดึกขนาดนั้นไม่น่าจะมีเรือผ่านมาแล้วก็มาช่วยแตงโม11ค่ะกระติกเนี่ยไม่โทรบอกแม่ของแตงโมว่าแตงโมตกน้ำโดยอ้างว่าก็เพราะไม่สนิทกับแม่ไงแล้วก็แม่ไม่มีชุดประดาน้ำก็เลยช่วยอะไรไม่ได้แต่แม่ของแตงโมบอกว่าหลังจากพ่อโมเสียเนี่ยแม่ก็ไปทำงานกับโมตลอดนะซึ่งต้องเจอกระติกอยู่แล้วดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่กระติกจะไม่สนิทกับแม่ถึงแม้ว่าจะไม่สนิทแต่ในฐานะที่แม่เป็นแม่ของแตงโมก็ควรจะต้องบอก12กระติกบอกว่าเพื่อนตายและยังไม่มีเวลาร้องไห้เพราะต้องเตรียมข้อมูลตอบคำถามทำให้สังคมเคลือบแคลงว่าทำไมจะต้องมีการเตรียมข้อมูลแล้วก็เล่าไปตามความจริงสิเรื่องจริงมันเป็นยังไงก็เล่าไปตามนั้นเตรียมทำไม13หลังจากแตงโมเนี่ยเสียชีวิต IG ของเธอก็ มีการเคลื่อนไหว โดยมีรูปใน IG ทั้งหมด 7 รูปถูกลบไป จึงเกิดคำถามว่าใครเป็นคนลบ ซึ่งคนที่ลบเนี่ยต้องรู้ password แตงโม แล้วก็โดยปกติแล้วผู้จัดการดารามักจะรู้ password IG และ Facebook ของดาราที่ตัวเองดูแล เพราะต้องช่วยดูแลภาพลักษณ์ในการสื่อสาร ช่วยอัพรูป ช่วยตอบคอมเมนต์แฟนคลับแทนดารา รวมถึงหากมีคอมเมนต์ไม่เหมาะสมเข้ามาเนี่ยก็จะต้องมีการช่วยคัดกรองให้ แต่กระติกปฏิเสธว่าเธอไม่รู้ password ของแตงโม14 แซนบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ท้ายเรือ แต่พอนักข่าวถามว่าหลังเกิดเหตุทำไมหายไป แซนบอกว่าตัวเองไม่ได้เล่นโซเชียลก็เลยไม่รู้ข่าว ซึ่งเป็นคำตอบที่ผิดปกติมาก เพราะตอนอยู่บนเรือแซนนั่งเล่นโซเชียลอยู่ อีกทั้งเรือใหญ่ขนาดนี้เป็นไปได้หรอว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์จะไม่ตามข่าว 15 ทั้ง 5 คนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้เนี่ยการเสียชีวิตของแตงโมต้องบอกว่าไม่มีใครไปให้ปากคำต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตามนัดแต่กลับพบทนายก็คือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเพื่อหารือ แล้วก็ปรึกษาในการให้ปากคำหรือตอบคำถามในคดีดังกล่าว แต่ทนายตั้มปฏิเสธไม่รับเป็นที่ปรึกษาทำให้สังคมอดสงสัยไม่ได้ว่าถ้าเกิดเหตุเนี่ยแล้ว มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ให้แค่ปากคำตามความจริงสิทำไมจะต้องมีการปรึกษาทนาย 16 ก็คือตอนแรกกลุ่มนี้บอกว่าแตงโมเนี่ยพลัดตกเรือแต่ไม่รู้แตงโมตกเรือตอนไหนไม่มีใครเห็นแต่ภายหลังกลับบอกว่าแซนเห็นแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือแล้วก็พลัดตกลงไปทำไมถึงพูดไม่ตรงกัน 17 หลังจากแตงโมตกน้ำเนี่ยผู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็คนที่อยู่บนเรือทำไมไม่โยนชูชีพให้แตงโมที่แบบว่าช่วยพยุงตัวได้จึงดูเหมือนว่าไม่มีใครพยายามที่จะให้ความช่วยเหลือ 18 หลังมีข่าวว่าแตงโมตกเรือคืนนั้นเนี่ยแอนนาทีวีพูเพื่อนสนิทของแตงโมโทรถามกติกซึ่งกติกบอกว่าเป็นเรื่องจริงแต่ไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรเลยพร้อมกับมีการบอกแอนนาว่าไม่ต้องเดินทางไปที่เกิดเหตุซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดปกติสำหรับคนที่เป็นเพื่อนสนิทกัน 19 ล่าสุดคนที่อยู่บนเรือให้สัมภาษณ์ว่าที่ปิดข่าวเพราะแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือกลัวว่าข่าวออกไปจะเสียภาพลักษณ์ทำให้สังคมตั้งข้อสังเกตว่าในสถานการณ์ความเป็นความตายเช่นนั้นชีวิตคนกับภาพลักษณ์อะไรสำคัญกว่ากัน 20 แซนมีการให้สัมภาษณ์ว่าแตงโมบอกแซนว่าตูเนี่ยจะไปฉี่แต่แตงโมไม่รู้จักแซนมาก่อนจะกล้าพูดมึงกูเหรอ21 แซนบอกว่าตอนที่นั่งฉี่ท้ายเรือเนี่ยแตงโมจับขาสองข้างของตัวเองไว้แต่ตอนพบศพแตงโมเนี่ยใส่บอดี้สูทนุ่งกระโปรงทับด้วยแล้วก็พันทับด้วยเสื้อคลุมอีกทีถามว่าถ้าตอนฉี่เอามือไปจับขาของแซนสองข้างแล้วแตงโมจะเอามือที่ไหนถลกกระโปรงรวมถึงเอามือไหนแหวกบอดี้สูทเป็นไปไม่ได้ที่มือนึงจับขาแซนอีกมือนึงแหวกกางเกง22 แยมฐปณีเอียดศรีชัยผู้สื่อข่าวแล้วก็ผู้ก่อตั้งสำนักข่าว The Reporter ได้มีการทดลองนั่งเรือสปีดโบ๊ทที่ขับเร็วตามที่คนในเรือบอกว่าแตงโมเนี่ยตกน้ำเพราะแล่นเร็วพยายามนั่งไปยองๆแล้วท้ายเรือปรากฏว่าไม่สามารถทำได้เพราะเรือเนี่ยโคลงเคลงมากอีกทั้งยังมีลมแรงแล้วก็ไอ้แค่นั่งบริเวณขอบเรือมันก็ยังทรงตัวได้ยากแล้วดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่แตงโมจะไปนั่งตรงนั้น 23 เป็นไปไม่ได้ที่ดาราหุ่นสวยแบบแตงโมจะไปนั่งปัสสาวะในขณะที่มีผู้ชายแปลกหน้าอยู่บนเรือลำเล็กๆด้วยกัน3คน ผู้ชาย3คนนะคะ24 ตอนแรกเจ้าของเรือบอกว่าแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือเพราะห้องน้ำเสีย แต่ล่าสุดที่มาออกรายการโหนกระแสบอกว่ามีของอยู่ในห้องน้ำทำให้มีคนตั้งข้อสังเกตว่าห้องน้ำเสียคือการที่กดชักโครกไม่ลงทำไมจะปัสสาวะไม่ได้ แค่ขับถ่ายแล้วไม่ต้องกดชักโครกก็ได้ ขณะที่บางคนบอกว่า ห้องน้ำในเรือมีการขับถ่ายลงน้ำไม่ต้องกดชักโครกเหมือนห้องน้ำปกติ หรือถ้ามีของเนี่ยก็แค่เอาของออกแค่นั้นเอง จะไปปัสสาวะท้ายเรือให้อายผู้คนทำไม25 แตงโมถ้าจะปัสสาวะจริงๆเนี่ยโดยไม่ต้องใช้ห้องน้ำของเรือก็สามารถให้เรือเทียบฝั่งหรือขอเข้าห้องน้ำตามร้านอาหารสองข้างทางก็ได้ 26 เนี่ยเพื่อนๆบอกว่าไม่ได้ยินเสียงแตงโมตอนแตงโมตกน้ำเพราะเรือเนี่ยเสียงดัง แต่ก่อนหน้านี้เบนซ์พริกไทยแฟนของไฮโซปอเคยขับเรือลำนี้เพื่อสาธิตถึงสมรรถภาพของเรือว่าเครื่องยนต์ลำนี้เนี่ยเสียงเบามาก แล้วใครพูดอะไรในเรือได้ยินหมด ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่คนตกน้ำแล้วไม่รู้เรื่อง 27 ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณท่าเรือแห่งหนึ่งพบว่ามีการรินไวน์ ให้คนที่อยู่ในเรือทั้งหมด 5 แก้ว แต่หลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พบว่าบนเรือมีแก้วไวน์แค่ใบเดียวเท่านั้น ถามว่าแล้วแก้วที่เหลือล่ะหายไปไหน เป็นไปได้ไหมว่ามีการโยนแก้วไวน์ทิ้งน้ำเพื่อทำลายหลักฐาน 28 ค่ะ ตอนเจอร่างของแตงโมพบว่ามีบาดแผลยาวลึกถึงกระดูก แล้วก็ตำรวจคาดว่าน่าจะถูกใบพัดของเรือตอนที่ตกแต่มีคนที่เคยทำงานบนเรือสปีดโบ๊ทออกมาบอกว่าถ้าเรือมันแล่นเร็วเนี่ยตามที่คนบนเรือบอกใบพัดเรือจะไม่มีทาง ฟันขาคนที่ตกเด็ดขาดเพราะว่าเรือมันแล่นออกไปทางหน้าแล้วก็ขาของคนเนี่ยจะลอยขึ้นรวมถึงมันไปคนละทิศทางกับเรืออีกทั้งถ้าหากเรือมันเร็วเนี่ยจะมีคนถูกใบพัดฟันใบพัดที่หมุนเนี่ยมันอาจจะทำให้เป็นแผลเป็นริ้วๆเวอะหวะเนื้อเละไม่ต่างจากหมูบดเลยนะซึ่งบาดแผลของแตงโมที่เกิดจากใบพัดเรือเนี่ยมัน จะเกิดได้แต่เฉพาะตอนเรือขับช้าเท่านั้นนะคะ29 คนขับบอกว่าไม่รู้ว่าใบพัดไปฟันแตงโมบาดเจ็บซึ่งคนที่เคยขับเรือสปีดโบ๊ทบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้เพราะ ถ้าหากว่าใบพัดเรือเนี่ยไปฟันอะไรระบบของเรือจะหยุดทันทีและ30ค่ะตอนนี้มาถึงข้อ30แล้วนะคะบิ๊กแจ๊สคำรณวิทย์ธูปกระจ่างเนี่ยนายกอบจ.ปทุมธานีค่ะในฐานะอดีตมือปราบชื่อดังระบุว่าผลการชันสูตรพลิกศพร่างของแตงโมพบว่าในปอดมีทรายและดินซึ่งแสดงว่าจุดที่แตงโมตกเรือเนี่ยต้องไม่ใช่จุดที่น้ำลึกระยะผิวน้ำถึงพื้นดินแน่นอนไม่ถึง5เมตรแน่นอนแหละเพราะว่าหลังจากที่ตกเรือเนี่ยแตงโมคงไม่มีโอกาสจะกลั้นหายใจก่อนอยู่ๆตกลงไปเลยจมไปถึงดินเลยเมื่อสูดหายใจไปเจอทรายเจอดินเข้าไปมันถึงเข้าไปติดปอดเพราะฉะนั้นจมลงไปลึกๆขนาดนั้นเนี่ยไม่สามารถสูดหายใจได้แน่นอนมันจะสูดหายใจในช่วงระยะเวลาน้ำตื้นเท่านั้นแบบดูดเข้าไปนะมันก็เลยไปติดขัดซึ่งมันขัดกับคำบอกเล่าของคนบนเรือที่ชี้จุดที่แตงโมตกแล้วขับเรือวนหาจุดนั้นเป็นจุดน้ำลึก 31 คนที่อยู่บนเรือบอกว่าพอรู้ว่าแตงโมตกน้ำก็ขับเรือหาทันทีแซนบอกว่าเห็นแตงโมนั่งปัสสาวะอยู่ก็เลยตะโกนบอกเพื่อนแต่เด็กตกปลาเนี่ยซึ่งมีการถ่ายคลิปของเรือลำนี้ไว้บอกว่าแล่นด้วยความเร็วแล้วก็หักศอกด้วยแล่นหายไปเกือบ10นาทีจึงมีการวกเรือกลับมาหาแถวนั้นซึ่งการที่เรือหายไปเกือบ10นาทีเนี่ยแสดงว่าออกไปไกลมากไม่เป็นไปไม่ได้ว่าจะไม่รู้ว่าแตงโมตกน้ำแล้วก็ค้นหาทันทีนะคะ32 แซนมีการให้สัมภาษณ์ว่าตอนตกเรือแตงโมเกาะข้างเรือซึ่งพันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลเนี่ยประธานบริหารหลักสูตรอาชญาวิทยาแล้วก็การบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะชี้ว่าเป็นสิ่งที่ขัดกับคำให้การที่บอกว่าตอนแตงโมตกน้ำเนี่ยเรือเนี่ยแล่นเร็วเพราะหากเรือแล่นเร็วแตงโมจะไม่สามารถเกาะเรือได้33 ชาวเน็ตสังเกตว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเสื้อของจ๊อบ1ใน3ชายหนุ่มที่ไปด้วยกันมีรอยขาดซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ไฮโซจะมีการใส่เสื้อขาดแล้วก็ไปกินข้าวกับสาวๆยกเว้นแต่ขาดหลังจากนั้นล่าสุดจ๊อบเองก็นำเสื้อเนี่ยที่ตัวที่บอกว่าขาดนะนำมาโชว์ในรายการโหนกระแสว่าจริงๆแล้วไม่ได้ขาดนะแถมบางกระแสบอกว่าเป็นเสื้อคนละตัวกัน34 ล่าสุดตอนที่กระติกแซนจ๊อบแล้วก็ปอไปออกรายการโหนกระแสนักข่าวช่อง3เนี่ยก็ขอให้จ๊อบถอดลองใส่เสื้อไอตัวที่บอกว่าไม่ได้ขาดนะปรากฏว่าตอนถอดเสื้อนักข่าวเห็นรอยฟกช้ำที่หัวไหล่แล้วก็รอยขีดข่วนตามตัวของจ๊อบนักข่าวถามว่าไปโดนอะไรมาจ๊อบบอกว่าล้มบนเรือตอนที่ตามหาแตงโมจากนั้นก็ขอให้นักข่าวเนี่ยลบรูปรอยฟกช้ำออกให้หมดซะทำให้เกิดข้อสงสัยว่าถ้าล้มฟกช้ำเนี่ยมันน่าจะเป็นที่ขวาดีที่ขามากกว่าหรือเปล่าการล้มเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดรอยขีดข่วนบริเวณคอนะอีกทั้งถ้าเป็นการฟกช้ำที่เกิดจากอุบัติเหตุเนี่ยทำไมต้องมีการลบรูป จ๊อบกลัวอะไร แล้วก็ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการเรียกผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด5คนไปตรวจร่างกายแล้วก็พบว่ารอยฟกช้ำของจ๊อบเนี่ยเกิดจากการกระแทกจากของแข็งอายุของบาดแผลประมาณ 5-7 วันซึ่งเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงที่เกิดเหตุพอดีส่วนรอยข่วนนั้นเนี่ยใหญ่กว่ารอยเล็บบอกไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ35 ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่าจากการที่มีภาพปรากฏตัวในที่ต่างๆของคนที่อยู่บนเรือในวันที่เกิดเหตุเนี่ยพบว่าปอแล้วก็แซนมีรอยขีดข่วนแล้วก็รอยฟกช้ำตามร่างกายเหมือนกัน36 ล่าสุดฮิปโปเพื่อนสนิทของแตงโมเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ว่าได้คุยกับเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพเพราะว่าร่างของแตงโมมีรอยช้ำที่คอแล้วก็หน้าอกด้วยซึ่งเป็นรอยที่เกิดก่อนตกน้ำฮิปโปยืนยันว่าก่อนไปนั่งเรือกินข้าวอะไรเนี่ยแตงโมไม่มีรอยช้ำดังกล่าวนะเพราะว่าละครที่แตงโมถ่ายเป็นซีนอารมณ์ไม่มีฉากปะทะหรือต่อสู้ใดๆจึงเกิดคำถามว่ารอยนี้เกิดจากอะไรแล้วก็37ค่ะ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยในฐานะอาสากู้ชีพที่ช่วยเหลือนำร่างของแตงโมขึ้นจากน้ำตั้งข้อสังเกตว่าบริเวณเปลือกตาของแตงโมมีร่องรอยเหมือนถูกกระแทกอย่างรุนแรงแล้วก็เหมือนแผลที่ถูกชกเข้าเบ้าตาแม้ต่อมานิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเปิดเผยผลการชันสูตรแล้วนะคะว่าบริเวณดวงตาเนี่ยไม่ใช่บาดแผลนะแต่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายหลังจากเสียชีวิตเท่านั้นเองหากเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยเอกพันธ์ซึ่งเป็นอาสาสมัครกู้ภัยมา30ปีก็น่าจะรู้เพราะต้องเคยพบเห็นศพจมน้ำที่มีลักษณะนี้มาก่อนหลายๆคนก็สงสัยนะคะ38 เอกพันธ์พบว่าเล็บนิ้วกลางมือขวาของแตงโมมีรอยหักงอซึ่งน่าจะเกิดจากการที่ แรงเนี่ยไปจับหรือจิกอะไรบางอย่างซึ่งชาวเน็ตมองว่าสอดคล้องกับรอยข่วนบนตัวของจ๊อบ39 ชาวเน็ตพบว่าโรเบิร์ต1ใน5ที่มีการร่วมล่องเรือเนี่ยมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติโดยในอินสตาแกรมของโรเบิร์ตก็คือมีการเปลี่ยนชื่อพร้อมกับตั้งค่าเป็น private ซึ่งคนที่จะเข้ามาดูเนี่ยต้องได้รับอนุญาตก่อนเท่านั้น 40 ค่ะแม่แตงโมบอกว่ามีคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนเรือให้เพื่อนของแม่ฟังแล้วเพื่อนของแม่เนี่ยนำมาบอกแม่อีกทีโดยระบุว่าแตงโมถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ 41 แม่ของแตงโมนำหลักฐานเพิ่มเติมไปมอบให้กับตำรวจเพราะเชื่อว่าถูกข่มขู่แต่ภายหลังนักสืบไซเบอร์เนี่ยก็ช่วยกันไขปริศนาซีดีและภาพวาดที่ส่งมาให้แม่พบว่ามีชื่อบุคคลแล้วก็เหตุการณ์บนเรือพร้อมทั้งชื่อโรงแรมย่านสุขุมวิทด้วยจึงเชื่อว่าเป็นการให้เบาะแสของคดีแม้ภายหลังจะมีข่าวออกมาว่าผู้ที่ส่งซีดีและภาพวาดคือเพื่อนบ้านที่อยู่ในคอนโดเดียวกันกับแม่แตงโมแล้วก็สติไม่ค่อยปกติแต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าคนที่สมองไม่ปกติเนี่ยจะรู้รายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือได้อย่างไรเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไปค่ะ42 ก็คือภาพที่แตงโมเนี่ยถ่ายกับกระติกภาพสุดท้ายเป็นช่วงเวลา 3:56 น.ซึ่งแอนนาบอกว่าเป็นเวลาเดียวกันเป๊ะกับที่แตงโมตอบแชทแอนนาแต่ข้อความเนี่ยตอบสั้นผิดปกติซึ่งไม่ใช่วิสัยของแตงโมเป็นไปไม่ได้ที่แตงโมจะทำ2อย่างในเวลาเดียวกันเป๊ะขณะที่ชาวเน็ตระบุว่าภาพถ่ายใน iPhone เนี่ยสามารถตั้งเวลาแล้วก็เปลี่ยน location ได้จึงเป็นไปได้ว่าเวลาที่ปรากฏบนรูปเนี่ยอาจจะไม่ใช่เวลาที่แท้จริงแล้วก็การตอบแชทแทนแตงโมด้วยเช่นเดียวกันส่วนในเรื่องของการโชว์รูปถ่ายที่ระบุเวลาเนี่ยอาจจะเป็นการสร้างหลักฐานในเรื่องของเวลาก็ได้43 ค่ะกติกเข้าไปกราบขอโทษแม่ของแตงโมพร้อมกับยืนยันว่าได้มีการช่วยหาแตงโมอย่างเต็มที่แต่ว่าเธอเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นจึงไม่สามารถลงไปหาแตงโมในแม่น้ำได้ซึ่งชาวเน็ตก็ได้มีการจับโป๊ะทันทีค่ะว่าเรื่องราวนี้เนี่ยโกหกหรือเปล่าเพราะว่ากติกเนี่ยว่ายน้ำแล้วก็ดำน้ำได้เพราะมันมีคลิปด้วยกับการที่กติกเนี่ยว่ายน้ำกับลูกในสระน้ำนะคะพร้อมกับมีการตั้งคำถามว่าไหนบอกว่าว่ายน้ำไม่เป็นแต่คลิปดังกล่าวค่ะก็ถูกลบแล้วก็ปิด IG เป็น private แล้วนะคะ44 ค่ะ แอนนาเนี่ยมีการระบุว่าประกันชีวิตมูลค่า1ล้านบาทซึ่งแตงโมได้รับจากทิพยประกันภัยนะคะจากการทำแคมเปญในบริษัทประกันภัยดังกล่าวแตงโมมีการใส่ชื่อลูกสาวของกติกซึ่งแตงโมเนี่ยรับเป็นลูกบุญธรรมเป็นผู้รับผลประโยชน์ซึ่งกติกก็รู้ว่ามีประกันตัวนี้อยู่เพราะกติกเป็นผู้ลงชื่อในฐานะพยานซึ่งประเด็นนี้เนี่ยทำให้ชาวเน็ตต่างมีการสงสัยนะคะว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่กติกจะตั้งใจไม่ช่วยชีวิตแตงโมเพราะถ้าหากว่าแตงโมเสียชีวิตเนี่ยลูกของตัวเองก็จะได้รับเงินจากประกันถึง1ล้านบาท45 ค่ะหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มที่ไปร่องเรือพูดแต่ละครั้งเนี่ยไม่เหมือนกันเลยคนที่พูดความจริงเนี่ยส่วนมากก็จะพูดคล้ายๆกันหรือเหมือนกันทุกครั้งยกเว้นแต่ว่าเรื่องนั้นไม่ใช่ความจริง46 ค่ะนอกจากความเคลือบแคลงใจที่มีต่อกลุ่มเพื่อนแล้วก็กลุ่มคนที่อยู่ในเรือลำเดียวกับแตงโมแล้วนะคะสังคมเองก็ ยังสงสัยต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจประเด็นแรกคือกรณีที่มีการเปลี่ยนสถานที่ชันสูตรร่างกายของแตงโมอย่างกระทันหันจู่ๆเนี่ยมีคำสั่งให้นำร่างไปชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจโดยเอกพันธ์ในฐานะอาสากู้ชีพที่ไปช่วยค้นหาร่างแตงโมก็เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบอกกับเขาว่านายสั่งมาทั้งนี้ยังไม่นับรวมที่ภรรยาของไฮโซปอก็คือ เบนพริกไทยมีพ่อเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่อีกด้วย47ค่ะเหตุใด เวลาหลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงไม่เรียกผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้ง5คนมาตรวจหาสารเสพติดแล้วก็ตรวจร่างกายเพื่อดูว่ามีร่องรอยที่ผิดปกติหรือไม่แต่กลับเรียกบุคคลดังกล่าวทั้งหมดเนี่ยมาตรวจหาสารเสพติดหลังจากเกิดเหตุถึง3วันแล้วก็มีการตรวจร่างกายหลังจากผ่านไปแล้ว5วันซึ่งกระแสสังคมในขณะนี้ค่ะมองว่าความผิดปกติดังกล่าวเนี่ยอาจจะเกิดจากคำสั่งของผู้มีอำนาจจึงเกรงว่าจะทำให้คดีเนี่ยไม่เป็นไปตามความเป็นจริงหรือเปล่านะคะเรียกได้ว่าการเสียชีวิตของแตงโมนิดาครั้งนี้เนี่ยพบพิรุธต่างๆมากมายหลายกรณีเลยนะคะทำให้สังคมเชื่อว่าคดีนี้เนี่ยไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม